สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะสำหรับชาวราศีกุมจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ ก็มาดูกันนะว่าดวงชะตาชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้าง เปิดมา 8 ถ้วยเลยนะคะไพ่ 8 ถ้วยเนี่ยจริงๆมันนะ moving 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 on นะเดินทางหมายถึงการเดินทาง การไปสอดแสวงหาสิ่งใดๆก็ตามนะคะ อะไรที่แบบ เรารู้สึกเราอยากจะไปอ่ะ อยากจะ move อยากจะแบบอยากจะไปหาอะไรที่มันดีๆกว่าเดิม ใช้ชีวิตที่มันดีกว่าเดิม มีความสุขที่ดีกว่าเดิม อะไรอย่างนี้ หรือก็แม้กระทั่ง <laughs> ไปศึกษาเล่าเรียนก็ได้เช่นเดียวกันนะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเรื่องของความรักความรู้สึกหรือแม้กระทั่งเรื่องการงานนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือแปลว่าอะไร ได้ไพ่ King of Swords ตามมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแปลว่า เรื่องการงานก็ดีนะคะ อาจจะหมายถึงการโยกย้าย ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะหมายถึงงานที่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญความชำนาญเฉพาะทางด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องงานต้องถือว่าดีเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีไพ่ที่แบบว่าโอ๊ยตายแล้วเนี่ยไพ่กังวลนะคุณรู้สึกวิตกกังวลอะไรอยู่หรือเปล่านะคือด้วยความกังวลตรงนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า ความก้าวหน้ามันมาพร้อมกับอุปสรรคนะตัวเองนะ จำเอาไว้เลยนะคะเวลาที่เราได้มีความรับผิดชอบมากขึ้น ความรับผิดชอบที่มากขึ้นนั่นแปลว่าอะไรปัญหามันจะเข้ามามากขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมเองเนี่ยอาจจะต้องแบบ ใช้สติอะ ใช้สติให้มันมากขึ้นอย่าใช้อารมณ์เอางี้ดีกว่าถ้าพูดได้ถูกนะคะ คือคำว่าใช้สตินี่คุณได้มา2คิงเนี่ยแปลว่าอะไรโอ้3ด้วยนะคะ ได้มาตั้ง3คิงเลยแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานนี่ถือว่าดีไหมก็ดีนะคะ คือ ประเด็นอยู่ที่ว่า เวลาที่เราทำงานเนี่ยไอ้ความเด็ดขาดมันต้องมาความเป็น leadership มันต้องมี leadership อะไรคือความเป็นผู้นำมันต้องมีนะคะแน่นอนว่าเวลาที่ มันจะมีประเด็นตรงที่ว่าเราอาจจะใช้ กฎระเบียบที่เข้มงวดเกินไปก็ได้นะด้วยความที่คุณอาจจะต้องการที่จะให้งานทุกอย่างมันเป๊ะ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 ถูกไหมฉันอยากจะให้มันทำอย่างนี้มันต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคุณอาจจะมีความเขาเรียกอะไรมีความสามารถที่ดีในการที่จะ manage งานในการที่จะแบบ จัดการทุกอย่างให้มันแบบตาม schedule อ่ะฉันเซตอย่างนี้ทุกคนก็ต้องทำอย่างนี้ทุกอย่างงานมันก็ success ด้วยดีนะแต่สิ่งที่มันไม่ดีตามมาคือว่ามันเป็นเรื่องของ emotional นะคะความที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำนะแน่นอนว่ามันจะมีปัญหาละนะคะมีปัญหาตรงที่ไหนตรงที่ว่าเอ้ยอาจจะแบบไป push ให้คนทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าทำให้คนอื่นเขาเหนื่อยมากเกินไปหรือเปล่าทำให้คนรู้สึกเหมือนกับตึงมือ หรืออาจจะโยนงานให้คนอื่นทำมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆนะมันก็จะสะท้อนกลับมาหาตัวเรานะถูกไหมคะด้วยความที่แบบถ้าเรายิ่งเข้มงวดกับคนอื่นมากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยผล ตอบรับกลับมา มันก็จะยิ่งแบบสร้างปัญหาให้กับเรามากขึ้นเท่านั้นนะเพราะอะไร เพราะโดย character ของคนไทยเนี่ยคือ <laughs> เฮ้ยฉันไม่ชอบอะไรที่แบบว่ามันเยอะอ่ะฉัน อยู่ชอบอะไรที่มัน easy อ่ะคนไทยเป็นแบบนั้นนะคะง่ายเข้าไว้นะบางทีมันกลายเป็นมักง่าย ซึ่งจริงชาวราศีกุมอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะเราอาจจะอยากจะคือเขาเรียกคุณหวังผลสูงสุดหวังผลที่ดีความสำเร็จที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า worker หรือคนที่ร่วมงานคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาแน่นอนเรื่องของการทำงานสิ่งที่ไพ่แนะนำคุณมีเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการใส่ใจ คือนอกจากเราจะมีสติปัญญาในเรื่องของการทำงานแล้วเนี่ยนะคะเราต้องใช้ความรู้สึกเข้ามานิดนึงนะเอาเป็นว่านิดนึงคือความรู้สึกยังไงคือในแง่ที่ว่าคุณเองจะต้องเข้าปรับตัวเองให้มันเข้ากับผู้ร่วมงานของตัวเราเองด้วยนะคะงานที่ดีนั่นจะต้องมาจากทีมเวิร์กที่ดีคือคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวไงถูกไหมถ้าคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวเนี่ยคุณก็ต้องมีผู้ร่วมทีมงานนะคะ เมื่อมีผู้ร่วมทีมงานนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะ manage ยังไงอ่ะจะจัดการยังไงอ่ะให้งานมันออกมาสำเร็จ ตาม เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ไอ้ตรงนี้แหละที่คุณจะต้องแบบนอกจากจะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการ handle แล้วเนี่ยยังจะต้อง ใช้ ความเข้าอกเข้าใจกันด้วยคือเขาเรียกอะไรต้องมีความ เห็นอกเห็นใจกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นอกเห็นใจกันช่วยกันแก้ปัญหาทุกอย่างคือเวลาที่มีความขัดแย้งใช่ไหมต้องแก้ไขด้วยความละมุนละม่อมอ่ะคือไม่ใช่ไปหักคอเขาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะต้องค่อยๆคุยค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆทำความเข้าใจกันนะแล้วทุกอย่างมันจะสำเร็จเสร็จเรียบในทางที่ดีเลยอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีกุมนะคะคือความสำเร็จของคุณมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ดีด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานเพียงแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้ ความเด็ดขาด <laughs> ใช้ความเด็ดขาดความเข้มงวด ความเข้มงวดบางครั้งเนี่ยเวลาอย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เราได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นเราต้องควบคุมคนมากขึ้นเราต้องแบบมีเรื่องหลายๆสิ่งที่เราจะต้องจัดการปัญหามันก็มากขึ้นก็เลยความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรๆมันก็ ปัญหามันก็มากตามไปด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเคยเป็นนิสัยเดิมๆของเราบางครั้งเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะเพราะคุณต้องเข้าใจว่าสมมติว่าคุณทำงานกับคน2คนกับคุณทำงานกับคน5คน10คนเนี่ยคุณใช้วิธีการเดิมๆมันไม่ได้แล้ว ถูกไหมมันจะต้องใส่ใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างที่บอกว่ายิ่งคนเยอะความขัดแย้งกันเยอะปัญหากันมันก็เยอะ ความกังวลวิตกมันก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ manage ตรงนี้ก็หรือคือคุณต้องใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีนะนอกจากจะใช้สติปัญญาที่ดีเลิศแล้วคุณต้องแบบแคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วยคุณต้องเข้าอกเข้าใจในสถานการณ์ของคนอื่นด้วยนะคะจัดการอ่ะเอาเป็นว่าในช่วงนี้คืออย่างที่บอกมันคุณได้คิงมัน3คิงเลย <laughs> เพราะฉะนั้นคือ ถามว่าอุปสรรคมีไหมมีไหมเยอะไหมเยอะปัญหาเยอะเยอะแยะมากมายแต่สามารถที่จะแก้ไขได้ ด้วยดีนะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะเหนื่อยนิดนึงแล้วก็พยายามบริหารจัดการในเรื่องของความขัดแย้งต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็แล้วกันนะคะก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะอาจจะแต่จะเหนื่อยแหละนะเหนื่อยนิดนึงทีนี้ในเรื่องของความรักกันบ้างนะเรื่องความรักก็ ถามว่าดีไหมดีนะเอาเป็นว่าคือได้1ถ้วย2ถ้วยเนี่ยโอเคแหละคือสำหรับใครบางคนอาจจะวิตกกังวลอย่างที่บอกนะคะว่าด้วยหน้าที่มันเยอะขึ้นไงเพราะในเรื่องของความรักเองเนี่ยคุณอาจจะ handle ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่า ดูเหมือนว่าคนที่คุณรักเนี่ยเขาก็เข้าใจนะ เข้าใจว่าตัวเองเข้าใจว่าสามีตัวเองเนี่ยคือแบบโอ๊ยอยู่แบบดีอ่ะเขาเรียกอะไรเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเขาก็ happy แล้วเขาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยเอาไว้ใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ค่อนข้างดีนะถึงแม้ว่าจะมีความเขาเรียกอะไรมีความวิตกกังวลนิดนึงอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างก็โอเคนะคะเหมือนกับว่า ก็เหมือนกับคุณเองก็พยายามที่จะแบบดูแลคนที่ตัวเองรักอยู่พอสมควรนะพอสมควร <laughs> นะเพราะมันดีไงมันไม่ได้แบบว่าแย่เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเรื่องของความรักชาวราศีกุมก็ถือว่ารับมือได้ดีเลยก็แล้วกันนะคะรับมือได้ดีด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณเองก็ค่อนข้างที่จะ แคร์ความรู้สึกของคนที่ตัวเองรักพอสมควรเลยนะ เหมือนกับว่าอะไรให้ใจกับคนที่ตัวเองรักเยอะอ่ะเพราะนั้นเรื่องความรักก็ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่สำหรับใครที่แบบยังโสดอยู่นะใครที่ยังโสดอยู่นะคะก็เรื่องของความรัก ก็มีโอกาสแหละเวลาได้ไพ่1ถ้วย2ถ้วยเข้ามามันดีอ่ะมันดีงามนะคุณได้ไพ่6ถ้วยมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสนะที่คุณอยากจะได้เจอเพื่อนเก่าเจอคนรักเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะได้กลับเข้ามาได้เข้ามาเจอกันในชีวิตอาจจะมีความรู้สึกดีๆเขาเรียกอะไรยังมีความรู้สึกที่ดีๆให้กันอยู่นะคะแล้วก็ความอารมณ์เขาเรียกอะไรนะอะไรสิ่งเดิมๆแบบเดิมมันก็กลับขึ้นมาคือเขาเรียกอะไรคือมันความรักมันก็มีใช่ไหมแต่ว่าอีทะเลาะกันมึงก็ยังทะเลาะ <laughs> คือเข้าใจใช่ไหมคะคือเวลากลับมาเนี่ยมันไม่ได้กลับมาแค่ความรู้สึกที่ดีๆนะไอ้ความรู้สึกด้านลบมันก็กลับมาด้วย <laughs> นั่นคือแล้วถามว่ามันจะได้คืนไหมเฮ้อคงไม่ได้คืนดีกันหรอกนะมันอีหลอบเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเดิมๆเหมือนเดิมมึงไม่เคยเปลี่ยนเลยอะไรประมาณเนี้ย เคยเป็นอย่างนั้นก็เคยเป็นอย่างนั้นเคยรักกันก็รักใช่ความรู้สึกที่ดีมีใช่แต่เคยทะเลาะกันยังไงก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า ได้เจอแน่แต่คงไม่ได้เจอในลักษณะว่าจะกลับมาคบกันคงไม่นะคะคงไม่ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่ได้เจอคนอื่นใหม่ไหมก็อย่างที่บอกคุณมี Ace of Cups คุณมี Ace of Cups อยู่ก็มีโอกาสนะที่จะได้เจอเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เจอในลักษณะ คือจะได้เจอในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปที่อื่นๆหรือการคือคุณได้8ถ้วยงั้นนั่นแปลว่าคือคุณอาจจะต้องแบบ ไปในที่อื่นๆที่ไม่ใช่ที่เดิมๆอ่ะ ถ้า move ก็อาจจะเจอคนอื่นแต่ถ้าไม่ได้ move ก็อาจจะไม่เจออะไรใครสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะเจอคนเยอะอ่ะนะคะเจอคนเยอะคนที่ถูกใจมันก็มีบ้างนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นแบบอุ้ยนู่นนี่นั่นอะไรยังไม่ขนาดนั้นนะคะแต่เอาเป็นว่ามันเป็นช่วงที่คุณ happy สนุกกับการทำงานมากกว่าในเรื่องที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความรักแต่ถามว่ามีไหมมีนะก็ยังมีอยู่นะคะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ